สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีงานนโยบายสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ออกมาโพสต์ Facebook ประกาศแสดงจุดยืนไม่ส่งตัวแทนร่วมรับเสด็จในงานรับปริญญาหรือว่างานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า Twitter ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้แจ้งว่าด่วนเวลา 9:55 น.ที่บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีรายงานนักศึกษาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในช่วงเช้าของงานรับปริญญาเหตุนั้นเนี่ยครับตำรวจขอตรวจค้นป้ายข้อความเบื้องต้นมีรายงานผู้ถูกจับกุม2รายนำขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังระบุว่าจะนำตัวไปสภ.ภูพิงค์ราชนิเวศ ขณะที่ แฟนเพจ Facebook งานนโยบายสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้โพสต์เช่นเดียวกันนะครับว่าด่วนเวลานี้มีนักศึกษามช.ถูกตำรวจควบคุมตัวไปยังสภ.จากพื้นที่บริเวณงานพระราชทานปริญญาบัตรไปให้กำลังใจเพื่อนพร้อมจับตาดูกระบวนการทางกฎหมายได้ที่สภ.ภูพิงค์พร้อมติดแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราแฮชแท็กเนี่ย CMU call out นี่แหละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับว่ามีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยพยายามที่จะมาป่วนในงานพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการป่วนมีการปั่นกระแสบนโลกออนไลน์กันมาแล้วระยะหนึ่งนะครับแล้วก็พอถึงวันงานจริงๆนั้นก็อย่างที่บอกนะครับก็มีนักศึกษาจำนวนหนึ่งที่เรียกว่าเข้ามาในพื้นที่บริเวณงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็เลยต้องไปขอตรวจค้นแล้วก็อาจจะไปพบป้ายข้อความเนี่ยนะครับอันไม่เหมาะสมก็เลยมีการดำเนินการนำตัวไปที่สภ.ภูพิงค์ราชนิเวศซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอ้กลุ่มคนนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างแล้วเป็นใครทำไมอยู่ๆเนี่ยนะครับมาเคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้เป็นกลุ่มเดิมที่เคยเคลื่อนไหวอยู่ในเชียงใหม่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่นะครับ แต่แน่นอนครับสำหรับในส่วนของงานสโมสรงานนโยบายสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้นเนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าผู้ที่จัดทำแล้วก็ดูแลนั้นก็เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับกับบุคคลที่เคลื่อนไหวในการที่จะ ต่อต้านมาตรา 112 ในจังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละนะครับเอาล่ะนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนพวกนี้ที่เนี่ยครับมีความคิดมีความตั้งใจในการที่จะบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ